ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อ่า ครับผม วันนี้พามาดูของดีราคาถูกแน
โอ้โห หลั่งนี้ใครที่กำลังหาที่พักอาศัย
ครับผม
ใกล้โลตัสอุตรดิตถ์นะ
อ่า
จะซื้อไว้อยู่เองก็คุ้มค่า
ครับผม
ซื้อไว้ให้เช่าเป็น passive income
ก็
กินยาวๆไปก็โอ้โห ราคานี้ไปต่อได้แน่นอน
ครับผม
นะ ก็
ถือว่า
ท่านใดที่กำลังหา
พลาดไม่ได้เออ
ใช่ท่านใดที่กำลังหาตอนนี้ ผมว่าห้ามพลาดสด ห้ามพลาดไลฟ์สดนี้
ครับผม
นี่ดีกว่า
อ่า
นะครับ เพราะโอ้วันนี้เดี๋ยวต้องรอต้องรอท่านผู้ชมนิดนึงมาเรามา มาเกินกำหนดเวลาสิบนาทีพอดียอกติดพาลูกค้าไปดูบ้านเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อ่า ครับผม
ไงต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย วันนี้เรามาเลทสักสิบนาทีนะครับ
ครับผม
ก็ท่านใดที่กำลังหาที่พักอาศัยใกล้โลตัสอุตรดิตถ์นะครับ
ครับ อ่า
ราคาถูกจะซื้อให้เช่าก็ได้ ซื้อไว้อยู่เองก็ดี
ครับผม
นะครับ หลังนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ
อ่า
มาพี่โย
ช้าอดหมดด้วยอ่าสำหรับ
อืมทำเลทำเลดีด้วย
ทำเลที่ตั้งนะครับ
อืม
ตั้งอยู่ใกล้กับห่างจากโลตัสแค่ประมาณ
สามร้อยเมตรอ่า
สามร้อยเมตร สามร้อยเมตร
แล้วก็เข้าจากถนนสี่เลนตรงเส้นหน้าโลตัสเนี่ยห้าสิบเมตร
ครับผม อ่า ครับผม
สุดยอดมากทำเล
เป็นที่อยู่อาศัยที่พัก อ่าเขาเรียกว่าทาวน์เฮาส์
อืม ใช่ครับ
สามชั้นนะครับ
สามชั้น
สามชั้น สามห้องนอน สามห้องน้ำ
ครับ
อยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบสองจุดห้า ตารางวา
ครับพี่
ถือว่าใหญ่มาก เพราะว่าปกติทาวน์เฮาส์ทั่วไปจะสร้างแค่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสอง ไอ้นี้
ที่สำคัญ เนี่ย ผมว่าที่สำคัญเลยนะ ค่าทำเล
อืม ครับผม
ค่าทำเลตอนนี้ครับสี่เลน
อ่า
มาบายพาสมาแล้วนะครับ
ใช่
โลตัสมีอยู่แล้ว
อ่า ครับผม
นะอ่าอ่าโรงเรียนต่างๆ
อ่า
มีครบหมด
ครับผม
ที่สำคัญ ถ้าใครเผื่อใครอยากจะซื้อไว้อยู่ไว้ให้เช่าหรือว่าไง แมคโครมาแล้ว
มาแล้ว แน่นอนคือ
<laughs> มาแล้วลูกจ๋า
คือ
ครับ
ได้หลายช่องทางดีกว่าครับผม
ใช่ อย่างคือตรงนี้ผมว่ามันเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะ เพราะมันไม่วุ่นวาย
อ่า ใช่
เนาะแล้วก็เดินทางเข้าออกสะดวกสบายติดถนนคอนกรีต
ครับผม
รถสวนกันได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้นชาแพนให้ดูเนี่ย เดี๋ยว
อ่า
ด้านซ้ายมือที่ด้านขวามือที่ยอกชี้ออกไปนะครับห้าสิบเมตร คือถนนตัวถนนสีชาววัง
อ่า ครับผม
ก็คือถนนเส้นตรงข้างโลตัสที่จะไปทางตลาดคลองถมอะนะครับ
ใช่
ก็ผ่านตรงเซนต์แมรี่มา หลังนี้เข้ามาตรงซอยนิดเดียว
อ่า
ห้าสิบเมตรเท่านั้น
ครับผม
มา
ก็เดี๋ยวบอกราคาเลย เพื่อ
ใช่
จะได้แบบเอ้ย เดี๋ยวเราค่อยบอกอีกรอบแต่อันนี้บอกก่อน
อ่า ใช่
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นทาวน์เฮาส์สามชั้นนะครับสามห้องนอน
ครับ
สามห้องน้ำ
ครับพี่
กับราคาเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนบาท
หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท
พัน ห้าหมื่น อ่า
ราคานี้พร้อมโอน
ใช่
ถูกมากๆนะครับ กับค่าทำเลแบบนี้
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูใน
อ่า ครับผม
สภาพค่อนข้างพร้อมเข้าอยู่หลังนี้
ครับผม
นะครับมา
อ่ะ เดินมาก็นี่เลย
ครับ
สามารถจอดรถได้เลยเบิบอ่า
เขาต่อเติมมาให้เรียบร้อยนะนี่เป็นโครงเหล็กแล้วก็มุงเมทัลชีทไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็สามารถจอดรถได้เลยนะเป็นต่อเติมเป็นโรงจอดรถไว้ให้ละ
ครับผม อ่าครับผม ใช่
เทพื้นปูนไว้เรียบร้อย
ครับผม
นะครับ แล้วก็เดินเข้ามาก็ผัดจะถัดจากรูจอดรถมาก็จะเป็น step บันได
อ่ามีบันได
นะครับอ่าเป็นบันไดเป็น step ขึ้นมานะ
ครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดรองเท้านิดนึง เนาะ
อ่า
ครับ มาพี่โอ เดี๋ยวจะชาพาเข้ามาดูด้านใน
อ่าเข้ามาก็จะพบห้องโถงอ่า นี่เลยเป็นห้องโถง
ครับตัวนี้เขาออกแบบสวยนะ
ครับ
ที่นี่นะครับ
เล่น step ไว้อย่างดี
อ่าตัวนี้ก็เป็นโถงหลักเนาะเป็นห้องรับแขกว่างั้นเถอะง่ายๆแล้วก็เป็นอ่ะ
โถงหลัก อ่าก็
step ห้องครัวนี้ต้องเป็นพี่โอ present
วางทีวี
อ่า
อ่าโซฟาตรงนี้ก็เป็นรับแขกไป
ใช่ เนี่ย
ครับผมส่วนเป็น
เดี๋ยว
step ลงมาด้านล่างอันนี้จะเป็นห้องครัวเป็นเคาน์เตอร์อันนี้ครับเป็นเคาน์เตอร์
อ่า ให้พี่โอพาเดินพาชาเดินลงไปดูเลย
เปิดเป็นผับบาร์ได้แฮะ เปิดเป็น
<laughs> ไม่
<coughs> สำหรับเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเคาน์เตอร์
แยกโซน ผมว่ามันมันเป็นโซนชัดเจนนะมีเคาน์เตอร์มี มีเป็น built-in แล้วอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ก็จะเป็น step ลงมานะครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์วางอาหารเวลาปรุงเสร็จก็มาวางตรงนี้ก็สามารถตั้งเป็นโต๊ะกับข้าวได้ทานอาหาร
ใช่ ตั้งโต๊ะทานข้าวได้
ก็ ในนี้ก็จะประกอบไปด้วยมีเคาน์เตอร์บาร์ มีตู้ <coughs> มี sink นะมี sink ล้างจานแล้วก็มีเคาน์เตอร์วางเตาอ่า ยังไม่พอเท่านั้นนะครับสำหรับพื้นที่ใช้สอยหลังนี้อย่างที่บอกครับค่อนข้างจะเยอะพอสมควรด้านหลังก็จะเป็น ซักล้างอ่า
อ่ะเขาต่อเติมมาให้เรียบร้อยนะพี่โยหลังนี้
ต่อเติมใส่หลังคามาเรียบร้อยแล้วเป็นซักล้างตากผ้า
ใช่
อันนี้อ่า มีปั๊มน้ำมิเตอร์เอมอเตอร์ให้อ่าครับผม
ครับ ที่สำคัญแถมนะ
แถม
แถมไว้ให้นะ
แถมอันนี้แถม อ่า
มานี่
ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับขณะนี้ท่านกำลังรับชม ทาวน์เฮาส์
สามชั้น
สามชั้นสามห้องนอนสามห้องน้ำเดี๋ยวบอกพิกัดก่อนตั้งอยู่ที่ในหมู่บ้านโครงการรัตนาสองนะครับอ่าโครงการนี้หมู่บ้านนี้
ครับ ถ้าใครนึกไม่ออกรัตนาสองอยู่ตรงไหน
ครับผม
ใกล้ๆกับโรงเรียนเซนต์แมรี่ใกล้ๆกับโลตัสสามร้อยเมตร
อ่า
สามร้อยเมตรจากโลตัสนะครับ
แล้วก็
อ่า
หลังจากมีที่ซักล้างมีห้องครัวอ่าแล้วจะมีห้องน้ำอยู่ด้านล่างครับผม
ครับ ใช่ห้องน้ำห้องน้ำห้องที่หนึ่งก็คือชั้นทุกชั้นมีห้องน้ำทั้งหมดเพราะหลังนี้เป็นสามชั้นก็เป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำนะ
ครับผม ครับผม ก็ ชั้นแรกเปิดมาท่านจะพบกับอ่า
ครับ
ห้องโถง
ครับ
อ่าแล้วก็จะมี step ห้องครัว
ครับ
แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็พื้นที่ซักล้าง
ครับ โอเคส่วนส่วนตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยสักนิดนึงเป็นห้องเก็บของใต้บันได
อ่า ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราขอเว้นไว้นิดนึง
อ่า
นะแต่ก็เป็นห้องเก็บของใต้บันไดตรงนี้ดีกว่าอ่า
ครับผม ค่อนข้างกว้างนะครับเก็บของได้เยอะอ่า
ใช่ ก็เดินขึ้นมาก็เป็น step ขึ้นมาเนาะ
ครับผม
โอเค
อันนี้ขึ้นมา step
ใช่
นะครับ
เดี๋ยวให้ชาเดินนำเลยเดี๋ยวพาขึ้นพาขึ้นไปชั้นสองก็จะมีเป็นพบกับโถงที่สองอ่าเป็นห้องนั่งเล่นที่สองอ่าบันไดก็เป็นไม้นะครับ
อ่าครับผม อ่าเป็นกระไดไม้
ลูกบันไดเป็นอ่าใช่ราวระเบียงก็เป็นไม้นะครับ
แข็งแรงทนทาน
ครับส่วนขึ้นมาชั้นสองก็ชั้นสองก็จะอ่าพื้นจะเป็นพื้นปาเก้
อ่าครับผม
นะครับ อ่า
ขึ้นมาไอ้ไอ้ตรงนี้ก็ทำทำเป็นห้องได้ก็เป็นห้องนอนได้อีกห้องนึง
ก็เป็นห้องนอนได้หรือว่าใครจะทำเป็นห้องนั่งเล่นห้องที่สองห้องทำงานก็ได้ผมว่านะ
อ่า
ตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้ตั้งติดทีวีทำคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย
ครับผม
ทำเป็นทำเป็นไอ้ตัวห้องทำงานก็ได้
ใช่แล้วก็ยัง
หรือว่าจะกั้นเป็นห้องนอนก็ได้เพราะด้านนอกก็มีระเบียง
ใช่
connect ออกไปอีก
ครับ สามารถเปิดระเบียงได้อ่ารับลมครับผม
ใช่ มา
แล้วก็
ตรงนี้อันนี้เรายังอยู่ในส่วนชั้นที่สองอยู่นะแต่เขาก็แยก
ครับผม
step ขึ้นมาเป็นห้องนอน
ใช่เพราะเพราะเขาจะสร้างเป็น step นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองนี่คือเขาจะเล่น
ใช่
step เหมือนเหมือนบ้านหลังนี้มีสี่ชั้นอ่า
ใช่ อ่ะมา เดินขึ้นมาตรงพักนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
ครับผม
ของชั้นสอง นะครับ แยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
ครับอ่า
ก็อย่างไรนี้ก็มีสุขภัณฑ์เรียบร้อยหมดนะครับมีไอตัว
คือ
อ่าพิเศษก็แถมเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นที่ติดไว้ด้วยนะครับ
อ่า ข้อดีของทาวน์เฮาส์ที่นี่นะครับของหลังนี้ห้องน้ำเขาทำไว้กว้างมากนะครับ
ใช่
แยกโซนเปียกแห้งเนี่ย
เรียบร้อย
สุขภัณฑ์พร้อมก็คือ กว้างมากห้องน้ำสำหรับทาวน์เฮาส์นะครับ
อย่างที่ผมบอกท่านใดที่กำลังหาที่พักอาศัยใกล้โลตัสอุตรดิตถ์นะครับกับราคาเพียงหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทเนี่ย
อ่า ครับ
คุณได้ไปถึงสามห้องนอนสามห้องน้ำพร้อมโรงจอดรถอีกต่างหากมีห้องครัวแยกด้วย
อ่า ครับผม
คุ้มมากๆกับราคานี้มาเดี๋ยวให้พี่พาดู
อ่ะแล้วก็จะมาพบ
ห้องนอนชั้นที่สอง
กับห้องนอนชั้นที่สองนะครับอ่าอันนี้จะเป็นพบกับห้องเป็นห้องนอน
ครับ
ค่อนข้างจะใหญ่และกว้างอ่า
ใช่
มีแอร์ไว้แล้วอ่า
ใช่เรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วก็มีอันนี้มีบานประตูระเบียงสไลด์
ระเบียง อ่า ใช่เป็นเป็นบานสไลด์มันก็ได้ไม่เปลืองพื้นที่พี่โอคือแต่อันนี้เราต้องขออภัยด้วยไม่ได้มีเตรียมกุญแจมาก็คือเป็นบานสไลด์ไม่ต้องเปิดเข้าออกมัน
ครับผม อ่า ใช่
มันเปลืองพื้นที่ก็เป็นบานสไลด์เอานะครับก็มีเป็นระเบียงเรา
ครับผม อ่า
สามารถออกไปนั่งไปอะไรทำมันนั้นได้
ถือว่าห้องนอนห้องนี้ทำไว้แบบดีครับเพราะว่าพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ขึ้นทางนี้เนาะ
ใช่
โปร่งสบาย
นี่แล้วก็ที่สำคัญในห้องนี้ก็จะมีแอร์ติดไว้ให้แล้วหนึ่งเครื่องแล้วก็มีเป็นตู้
สามารถเดินออกเล่นได้ ครับ
กับอ่าที่นอนไว้ให้ผมถึงบอกว่าถ้าใครจะซื้อให้เช่าแบบแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
ใช่
ซื้อไปให้สามารถปล่อยเช่าได้เลยนะครับมีคนโทรมาขอเช่าเยอะมากพี่โย
ครับผม ใช
แต่ทางเจ้าของขออนุญาตเป็นขายเนาะมาเดี๋ยวก็
่ เพราะว่าทำเลดี
ใช่
ราคาถูกโอ้โหครับผม
ถูกมากๆราคานี้ อันนี้เราก็มาในส่วนของชั้นสามนะครับ
อ่า
เดินขึ้นมาตรงบันไดก็จะเจอกับห้องนอนห้องที่สอง
ครับผม
นะครับอันนี้จะอยู่ในส่วนของชั้นที่สามละ
อ่า
นะครับก็จะเป็นห้องนอนนะมา นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับก็จะมีตู้ เตรียมไว้ให้นะครับพื้นก็เป็น top ด้วยปาเก้เป็นปูปาเก้ไว้เหมือนเดิม
ผมว่านะ
นะครับ
ผมว่านะกับราคาขนาดนี้ถ้าใครคิดว่าไม่รู้จะเอาเงินไปไหนซื้อซื้อไว้
ซื้อปล่อยเช่า
ปล่อยเช่าอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวพวกพนักงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวแมคโครตัสโลตรงโลตัสมา
แมคโคร
ใช่ เราก็เลือกคนทำงานไง
อืม ใช่
เลือกได้เลยตัวนี้มีคนโทรมาขอเช่าบ่อยมาก
ครับผม เพราะมีจำนวนห้องนอนถึงสามห้องนอนมีสามห้องน้ำ
ใช่ มีเฟอร์นิเจอร์แล้วด้วย
แล้วก็มีห้องครัวที่ใหญ่ด้วยอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ถ้าใครจะเช่ามาอยู่เป็นแบบครอบครัวผมว่าก็ตอบโจทย์นะ
อืม
อ่ะมาเดี๋ยวให้พี่โอพาขึ้นไปดูห้องนอน
อ่ะอันนี้ก็จะไปดู
ชั้นที่สาม
ชั้นที่สาม
อ่ะแต่พอดีชั้นที่สามเนี่ยห้องอ่าไฟตรงห้องน้ำพอดีหลอดมันขาดเดี๋ยวให้ไงเดี๋ยวให้นชชาให้ดูได้ไม่มีปัญหา
เหมือนเดิมขึ้น ครับผม อ่าอันนี้ก็มาพบกับห้องน้ำเหมือนกัน
ใช่ก็จะลักษณะเดียวกัน
ใช่ ก็ แยกโซนเปียกแห้งครับผม
เปียกแห้งเรียบร้อย นะ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมครับอ่า พี่ดวงแข
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้นะครับ AM assets พามาชมนะครับท่านใดที่กำลังหาที่พักอาศัยนะครับใกล้โลตัสอุตรดิตถ์นะครับตัวนี้เป็นทาวน์เฮาส์สามชั้น
อ่า
สามห้องนอนสามห้องน้ำ
ครับผม อ่า
ครับกับราคาเพียงหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาทพร้อมโอน
ตัวนี้อ่ามาเดี๋ยวให้
ตอนนี้ ตอนตอนนี้เราพามาอยู่ที่ชั้นสามนะอ่า
ใช่ชั้นสามละ
เมื่อเห็นไปสักครู่นี่คือห้องน้ำของโซนชั้นสามแล้วก็เข้ามาก็จะเป็นห้องนอนนะห้องนอนอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างหน้าต่าง
ครับ ก็จะต่างจากอ่าได้ได้คนละ feel กับของของตัวชั้นที่สองนะชั้นที่สองก็จะเป็นแนวมีกระจกเลื่อนมีอะไรแต่นี่ก็จะเป็นชั้นสามก็จะเป็นแนวอ่าเป็นปิด
ครับผม อ่า ครับผม
เนาะเป็นก็เป็นบานประตูอ่าบานหน้าต่างแบบผลักนะครับ
อ่า อืม ก็ เดี๋ยวณชาพาลงดูรอบๆอีกหนึ่งรอบเพราะว่าเพราะว่า
นี่ อ่ะมา ใช่เดี๋ยวพาเดินลงไปดู
ท่านผู้ชมเพิ่งเข้ามา ช่วงหลังนี้เยอะอ่ะ
อ่ะช่วงนี้ Facebook ปิดกั้นไม่เราก็ไม่อยากจะเป็นนั้นแล้วเขาเป็นช่องทางคือ
ครับผม อ่า
อยากให้ท่านใดที่มีญาติมีเพื่อนฝูงที่กำลังหาบ้านที่พักอาศัยราคาสุดคุ้มหรืออยากจะลงทุน
ก็ ใช่
อยากให้กดไลค์กดแชร์
ครับผม
ให้ไปถึงถึงญาติหรือว่าถึงใครที่ต้องการที่จะลงทุนไม่อยากให้พลาดโอกาส่ดีๆนะเราเราไม่อยากให้พลาดโอกาสดีๆมาเดี๋ยวเราพาเดินลงไปดูนะเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องสินเชื่อต่อไปด้วย
อ่า ใช ครับผมกับสินเชื่อช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
นะครับ อ่าสินเชื่อตัวนี้อ่าอย่างบ้านหลังนี้เนี่ยผมผมคิดว่าน่าจะได้จัดสินเชื่อได้ยอดเต็มเลยแหละแต่ถ้าจะเงินเหลือเท่าไหร่เนี่ยลองมาคุยกัน
ครับผม เนาะ อ่า
อ่า ก็ตัวนี้สามารถใช้อ่ากับโครงการบ้านล้านหลังกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้ด้วยเพราะถ้าวงเงินไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาทอ่ะผมว่าตัวนี้เป็นดอกเบี้ยที่ดีมากๆเพราะ
ครับผม อ่า
ได้ดอกเบี้ย หนึ่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อ่า
ต้องย้ำว่าคงที่นานถึงสี่ปีนะพี่โอ
แต่พูดถึงว่าถ้าช่วงนี้ถ้าใครรีบจะ
รีบเลย
มาจับจองหรือว่าจะมาซื้อเนี่ยผมว่าให้รีบเลยเพราะว่าช่วงนี้เป็นโอกาส
รีบเลย ให้รีบเลยดอกเบี้ยอยู่ตัว ใช่
ที่ดีมากเลย
เพราะโปรโปรดอกเบี้ยยังดีอยู่
ครับผม
อ่าตัวนี้ไม่อยากให้พลาดโอกาสเพราะตัวสามารถ ใช้ ตัวดอกเบี้ยบ้านล้านหลังได้ผ่อนต่อเดือนอยู่ประมาณเริ่มต้นประมาณไม่ถึง
ครับ
ห้าพัน บาท
อืม
ไม่ถึง ห้าพัน บาทนะครับ
เพราะว่าโอ้โหกับราคาขนาดนี้ทาวน์เฮาส์ต้องสามชั้นนะ
ใช่ ใช่แล้วก็ทำเลแบบนี้พี่โอจากโลตัสสามร้อยเมตร
โอ้โห ทำเลแบบนี้ถ้าไปหาซื้อที่ก็
โอ้โหพี่
ก็ล้านกว่าแล้ว <laughs> มีแต่ที่เปล่าก็ล้านกว่าแล้ว
ไม่อันเนี้ย ยังอันนี้ย้อนบอกเลยเหมาะกับใครบ้างเหมาะกับท่านใดที่
ครับผม
เป็นครอบครัวนะเพิ่งเริ่มต้นนะผมว่าผ่อนต่อเดือนถูกมาก
อ่า ใช่ ครับผม
ท่านใดที่อยากจะซื้อไว้ให้เช่า
อ่า
ตัวนี้แค่ติดป้ายผมว่า
ตอบโจทย์เลยตอบโจทย์เลย
ใช่คือคุ้มกว่าฝากดอกเบี้ยแบงค์
ครับผม
นะครับแล้วก็มูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาค่าทำเลดีมากๆใกล้โลตัสเพียงสามร้อยเมตรเท่านั้น
อ่า แล้วว่าที่สำคัญน่ะ
ครับ
นอกจากใกล้โลตัสแล้วคุณยอก
ครับ
ยังใกล้สี่แยกเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กี่เดือนแล้วจะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้ว
วงแหวน
อ่าใช่ครับ
รอบเมืองคราวนี้โอ้โหสะดวกสบายเลย
ใช่ บายพาสบายพาส
บายพาสรอบเมือง ถือว่า โอ้โหเป็นคำเข้าออกที่สะดวกมาก
อย่างอย่างที่เขาบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าซื้ออยู่ก็คุ้มค่า ซื้ออยู่นี่สุดคุ้มซื้อให้เช่าก็แบบโอ้โหมีแต่มูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อ่า ครับผม
เพราะอย่างหลังนี้นะ เราอยู่ไปเราใครซื้อไว้นะซื้อเพื่ออยู่อาศัยอยู่ไปสามปีห้าปีเจ็ดปีอยากจะมาอยากจะฝากขายผมเชื่อว่า
อ่า
ถ้าเราดูแลบ้านไว้อะไรไว้ได้ราคาเพิ่มมากกว่านี้แน่นอน
ใช
เพ่ราะค่าทำเลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไอตัวสี่เลนเสร็จวงแหวนเสร็จบายพาสเสร็จแมคโครเสร็จอีก
ครับผม อ่าคราวนี้ก็
โอ้ใกล้ทุกอย่างนะ
พอ พอหลังจากที่ทุกอย่างมันเสร็จสมบูรณ์แล้วจะย้อนกลับมาหาราคาเงี้ยมันก็มันก็มันก็
ครับ ใช่ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วใช่
ขยับตาม อย่างที่ท่านผู้ว่าคนใหม่บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเวลา
ใช่
ครับผมเวลาไม่
มูลค่ามันเพิ่มมาเรื่อยๆมูลค่ามันเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วยิ่งเจอเงินเฟ้อก็อย่างเงี้ยผมว่าเราซื้อวันนี้เชื่อเถอะว่าอนาคตเนี่ยมูลค่ามันเพิ่มไปอีก
ใช่ ครับผม
นะครับอสังหาริมทรัพย์มันผลิตเพิ่มไม่ได้นะพี่โอ
ใช่ใช่
พวกเงินตราพวกทองคำยังผลิตเพิ่มได้
อ่า
นะครับ
ก็หากท่านใดสนใจนะครับกับทาวน์เฮาส์
ครับ ครับ
สามชั้นสามห้องนอนสามห้องน้ำบนเนื้อที่ยี่สิบสองจุดห้า
ครับ
ตารางวากับราคาเพียงแค่
ครับ
หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท
ครับพี่โอ
ราคานี้พร้อมโอนนะครับ
ใช่
ทำเลที่ตั้งก็ห่างจากโลตัสแค่สามร้อยเมตรอยู่หมู่บ้านรัตนาสอง
ครับ ครับ
ใกล้กับโรงเรียนเซนต์แมรี่
ครับก็เอาง่ายๆถ้ามาจากโลตัสแยกโลตัสเราเลี้ยวซ้ายขึ้นมาที่จะเรามาทางตลาดของถมสหกรณ์ครู
อ่า ครับผม
ฝั่งซ้ายเลยเซนต์แมรี่มาร้อยเมตรอยู่ฝั่งซ้ายมือ
อ่าครับผม
อยู่ฝั่งซ้ายมือ
ก็ท่านใดสนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทร
ครับ
ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง สอง แล้วก็เบอร์ที่สำนักงานของเราก็คือ
ครับ
ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก
ครับพี่
ก็ยินดีเปิดให้บริการตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้า ทำงานปกติของเราจะแค่เริ่มตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น
ครับถ้าหลังห้าโมงนี้ดีกว่าหลังห้าโมงถ้าใครอยากจะดูบ้านผมขออนุญาต
ครับผม นัดล่วงหน้าหน่อย
สักอ่ะนัดล่วงหน้าสักนิดนึงนะก็เรามีพนักงานเตรียมพนักงานมาส่ง
ครับ <laughs> ผม เพราะ เราพร้อมที่จะบริการให้ท่านอยู่แล้วตลอดอ่าขอให้ท่าน
ใช่ ใช่ใช่ใช่นะครับ
มีคนอยากเห็นหน้าบ้าน
ได้ครับเดี๋ยวเราพาเดินลงไปดูอีกสักหนึ่งรอบเนาะเดี๋ยว
ได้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  โอ้โห ครับผม
ในระหว่างนี้ก็ท่านอ่าท่านใดที่ต้องการนะครับบ้านอ่าที่พักอาศัยเนาะเป็นทาวน์เฮาส์สามชั้นสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับ ตัวนี้ใกล้โลตัสอุตรดิตถ์เพียงสามร้อยเมตรกับราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทราคานี้เนี่ย
อ่า พร้อมโอน
ผมอ่าใช่ผมและเชื่อว่าจัดสินเชื่อได้เต็มแน่นอนราคานี้
แล้วที่สำคัญ ใช่แล้วที่สำคัญ มาหาเราเนี่ยเราบริการยื่นกู้ขอสินเชื่อให้ฟรี
แล้วก็
อ่า
ที่สำคัญที่สุดเลย ราคาโดยตรงจากเจ้าของทุกหลังแน่นอน
อ่าครับผม
<laughs> ขายมาสิบปีนะครับบริการประสบการณ์มากกว่าสิบประมาณสิบปีตอนนี้บริษัทเราตั้งมาสิบปีแต่ที่จริงอะผมทำมาก่อนนั้นนะครับก็ประสบการณ์มากกว่าสิบปีแน่นอนนะครับ
อ่า
ของเรามั่นใจได้เลยเรื่องราคานะครับเรื่อง ธนาคารไม่ต้องคิดวุ่นวายครับไม่ไม่ยากครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเอาเรื่องวุ่นวายพวกนี้มาให้เราช่วยดูแลดีกว่า
ครับผม
อยากมีบ้านสวยๆครับติดต่อ
อ่า
เอ็ม เอส ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะครับก็จะเป็นสามชั้นนะครับ
ครับผม
คุณสุพัฒน์บอกสนใจครับผม
ครับยินดีเลยครับพี่ก็เดี๋ยวถ้ายังไงรายละเอียดเพิ่มเติมผมส่งเดี๋ยวผมให้ทางน้องแอดมินจัดส่งให้พี่สุทัศน์ทาง
ครับผม
inbox ได้เลยนะครับรบกวนพี่สุทัศน์เข้ามานิดนึงหลังนี้ซื้ออยู่เองก็คุ้มค่ามากๆซื้อให้เช่าก็โอ้โหราคามีแต่ขึ้น
ครับผม อ่า ครับผม
นะครับดีกว่าฝากเงินกับธนาคารแน่นอนราคานี้นะครับ
อ่าใช่
มาพี่โยปิดคลิปขอ
ก็ สุดท้าย ก็
อ่านนิดนึง
ฝาก
ครับ
ไว้ด้วยกับทาวน์เฮาส์สามชั้น
ครับ
สามห้องนอนสามห้องน้ำ
ครับ
บนเนื้อที่ ยี่สิบสองจุดห้า ตารางวา
ครับ
ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท
ครับ
ราคานี้พร้อมโอนนะครับ
ครับท่านใดที่เช่าบ้านอยู่นะ
อ่า ครับผม
ผมว่าตัดสินใจมาซื้อหลังนี้ราคาถูกกว่าเช่าแน่นอนผ่อนเริ่มต้นเพียงไม่ถึง
ครับผม
ห้าพัน บาทต่อเดือน
อ่าครับผม
ได้เป็นของตัวเอง
ใช่
นะครับ
ก็รีบๆหน่อยนะครับ
ใช่
<laughs> สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามเพจของ AM Asset แล้วก็ทางช่องทาง
นะครับ ครับ
Facebook
ครับ
แล้วก็ช่อง YouTube นะครับผม
ครับ
Instagram ของเราก็มีครับจะโพสต์อ่ามี
ครับ อ่า
รูปเผื่อท่านใดสนใจ
ครับ
เข้าไปดูอ่าครับผม
ใช่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าท่านไม่อยากพลาดโอกาสดีๆเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์หรืออยากได้บ้านสวยๆไว้เป็นที่อยู่อาศัยในจังหวัดอุตรดิตถ์
ครับผม
ไปกดติดตาม AM Asset ของพวกเราไว้นะครับ
ครับผม อ่า
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามด้วยดีเสมอมาครับใช่แล้วก็วันนี้พี่ยอกกับพี่โย
รับชมมาอ่า ครับผม
วันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านครับครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ถูกคุ้มมากๆครับหลังนี้ รีบๆเลยนะครับ มัวแต่เล็งไม่ได้บ้านนะฮะ